ช่วงนี้นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นรินทร์นะครับที่เป็นรองอธิการบดีแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของคณะทรัพยากรธรรมชาติท่านผู้ชมครับสิ่งดีงามเช่นนี้นะฮะเกิดได้ที่มทรราชมงคลอีสานสกลนครเราฮะรวมทั้งวิทยาเขตต่างๆที่ท่านดูแลทั้งหมดเลยนะครับอาจารย์ครับ ทราบว่าการผลิตบุคลากรต่อปีต่อปีนี้พอสมควรเลย มีมากน้อยขนาดไหนอาจารย์
ครับบัณฑิตที่จะสำเร็จปีการศึกษานี้ประมาณสักหกร้อยเศษๆนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งสองคณะแล้วก็จะมี บัณฑิตที่เป็นแพทย์แผนไทยที่จะสำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาบัตรนั้นเนี่ยก็มีประมาณสักประมาณร้อยกว่าคนแต่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคลากรที่ทำงานแล้วสักแปดสิบคน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีผู้ที่ ที่ยังต้องหางานทำต่อไปสักยี่สิบคนเศษนะครับ
ครับ
แต่ไงก็ตามสำเร็จการศึกษาวิชาชีพไปนั้นเนี่ยจะได้ทำงานได้เงินเดือนดีหรือไม่ดีนั้นก็มีปัจจัยของมันว่า
ครับ
เช่นจบแพทย์แผนไทยต้องสอบไปประกอบโรคศิลป์ให้ได้ซะก่อนถึงจะประกอบวิชาชีพไปได้
อืม ครับ
ทำนองนี้ครับว่าจบวิศวกรรมศาสตร์ต้องไปสอบใบเขาเรียกว่าใบคอวต้องสอบให้ได้จบบัญชีก็ต้องไปสอบใบประกอบวิชาบัญชีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
อาด่านที่จะ ให้บัณฑิตเราเนี่ยจะได้เงินเดือนมากหรือเงินเดือนไม่มากนั้นขึ้นอยู่ความสามารถต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพให้ได้ด้วยนะครับครับ
ครับ อืมครับเออในภาพของ เอ อี ซี ที่พูดถึงเรื่องประชาคมอาเซียนนะอาจารย์ จะมีอยู่ประมาณเจ็ดสาขา ที่บังคับเลยนะแล้วมี standard ว่าในเรื่องโครงสร้างค่าจ้างด้วย นะครับซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อรู้สึกตรงนั้นจะมีการรวมว่าในเรื่องแพทย์แผนไทยไว้ด้วย นะครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาคน ทั้งความดีและความเก่งของคนเนี่ยนะครับอย่างน้อยคือมทรเราเนี่ยมีการฝึกมีการพัฒนาอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับการผลักดันคนดีสู่สังคมเพื่อไปประกอบอาชีพไปทำงานกับสถานประกอบการต่างๆผมเชื่อว่ามาเป็นการบ่มเพาะบ่มชี้จากคณาจารย์ต่างๆที่มีความสำคัญยิ่งนะครับอาจารย์ครับ วิธีการกระบวนการดังกล่าวตรงนี้เท่าที่ผมทราบ พยายามสอนบุคลากรจากใจนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะฮะอาจารย์ทุกท่านเนี่ยมีจิตวิญญาณในการสอนอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะขนาดทรัพยากรธรรมชาติโดยผมเห็นสัมผัสได้เลยวันนี้เป็นเรื่องของการอบรมเป็นการชี้นำเป็นการที่จะสร้างสิ่งจูงใจต่างๆรวมทั้งการสร้างผู้นำด้วย อยากให้อาจารย์ฝากกับพวกเรานิดหนึ่งในฐานะของสถานีมนุษย์เนี่ยนะครับ การที่เราจะสร้างคนดีคนเก่งได้ผลักไปสู่องค์กรเนี่ยอาจารย์มีแนวความคิดส่วนตัวอย่างไร
ครับ ก็เรื่องของการสอนในวิเขตสงเคราะห์นั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือ
ครับ
ที คิว เอฟ
อ่า
Thai Qualification Framework ตัวนี้ของ
ครับ ครับ
สกอเข้ามาจับ
อ่า ครับ
ทุกวิชา จะต้องมีการสอนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้ามาในทุกวิชาการสอนทุกชั่วโมง
ครับจริยธรรมครับ ครับ
การออกข้อสอบ
อืม
ของอาจารย์ทุกวิชา อาจารย์ที่สอนในวิชาศึกษาทั่วไปนั้นแน่นอนครับต้องเน้นอยู่แล้วในเรื่องของ
ครับ
ทางด้านของสอนความเป็นคนดีให้เข้าใจโลกในทางบวกนะครับส่วนอาจารย์ที่สอนในวิชาชีพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสอนทางด้านฟิสิกส์สอนทางด้านคณิตศาสตร์ก็ตาม ต้องบรรจุไอ้คำว่าเป็นคนดีและจริยธรรมอยู่ในแต่ละหัวข้ออยู่ในแต่ชั่วโมงที่อาจารย์เขาต้องสอนด้วยครับเป็นเรื่องของ
ครับ
ที คิว เอฟ ครับ
อาจารย์รู้ไหมวันนี้นะฮะ เอ่อบุคลากรที่มาจากคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยแบ่งปันความรู้ไม่ธรรมดาเลย ผมมีนะเคล็ดลับไปให้อาจารย์ด้วยแล้วก็มีคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับทางมหาวิทยาลัยกับทางคณะด้วยนะอาจารย์ สำคัญวันนี้นะและวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งเลยจะไปเป็นต้นแบบบางส่วน แล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยท่านคณบดีกับทางอาจารย์นิวัฒน์เนี่ยพยายามรังสรรค์สองสามสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นผมอยากจะมาช่วยอาจารย์ว่าในเรื่องของแพทย์แผนไทย ผมอยากจะเอาสมาคมนักฝึกอบรมในประเทศไทยกับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะเข้ามาช่วย สำหรับบุคลากรที่ยังขาดประสบการณ์ด้านความรู้ความคิดหรือทักษะการเรียนรู้การคิดบวกนะคิดในเชิงกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ แล้วอีกตัวที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับทางองค์กรของอาจารย์นะครับก็คือว่าในเรื่องของ เค พี ไอ สกอก็ดีกปรก็ดีผมเข้าไปช่วยเขาเยอะ จนผลิตออกมาเป็นตำราเลยอาจารย์นะครับตัวนี้แบ่งปันกับพวกเราได้หมดนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยคือวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีบทเรียนบางส่วนที่อาจารย์สามารถนำไปใช้กับกับวิทยาเขตอื่นได้ด้วยนะครับอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายนิดนึง ผมทราบว่า องค์การเราสถาบันเรามีทุนด้วย มีเงื่อนไขการเรียนและมีเงื่อนไขการชำระไหม
ทุน <coughs> ทุนของนักศึกษาใช่ไหมครับ เรื่องของการทุนให้นักศึกษานั้นเนี่ย คงมีไม่มาก
ครับ
ก็ก็พอมีอยู่บ้างผู้ที่มีจิตศรัทธานั้นก็ได้บริจาคให้กับมหาวิทยาลัยวิทยาลัยสุนทรนั้นเพื่อ แบ่งเป็นทุนนักศึกษายากจนนะครับแต่มีไม่มากมีไม่มากครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ผมเอาภาคอุตสาหกรรมมาเชื่อม ผมหาทุนให้นักศึกษา ให้เขาเรียนให้เขาเป็นทั้งคนดีและคนเก่งด้วย นะครับ เออเผอิญโชคดีที่เรามีบริษัทต่างๆเข้ามาเป็นเครือข่ายภาคีมากกว่า สามพันยี่สิบเก้า บริษัท แล้วหลายบริษัทก็ทำ ซี เอส อาร์ นะครับก็คือแบ่งปันสู่สังคมแบ่งปันความเจริญเติบโตให้กับบุคลากรโดยการเสริมสร้างความรู้ความคิด นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นอาจารย์ผมกำลังคิดถึงเรื่องของคุณพ่อระเบียบวาทะศิลป์ซึ่งเป็นศิลปินพื้นเมืองของขอนแก่น เอ่อคณะนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่าชีวิต การแสดงของเขาเนี่ยนะฮะอาจารย์ฮะ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบสองงาน ไปแบ่งแบ่งปันสู่สังคมหมดเลยแล้วก็เขาได้รับรางวัลว่าในเรื่องของวัฒนธรรมดีเด่นแห่งชาติด้วย นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยจะเอาความรู้ความคิดต่างๆมาเป็นทุนให้กับนักศึกษาด้วยสำหรับคนขาดแคลน ทั้งสองคณะเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านอธิการรองอธิการบอกว่าเอ๊ะมันมีคณะอื่นด้วยมีวิทยาเขตอื่นด้วยที่ผมยินดีเลยผมจะเป็นตัวเชื่อมสำหรับภาคอุตสาหกรรมเอาทุนมาแบ่งปันให้กับความรู้ของสังคมด้วย นะครับ อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายว่าในเรื่องของสถาบันทุนมนุษย์กับการพัฒนาคนหน่อยนะครับทำอย่างไรจะสร้างความยั่งยืนด้วยความสุขสู่สากลครับ
ครับ ทำอย่างไรจะทำให้คนเรามีความสุขและก็สู่สากล
ใช่ครับ
คนจะมีความสุขได้แน่นอนนะครับว่าต้องมีงานทำที่ดีนะครับงานทำที่ดีนั้น
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้บริษัทเอกชนที่ว่านั้นเนี่ยว่ามาลงร่วมลงทุนกับวิทยาเขตกับสาขาหรือคณะก็ได้
ครับ ครับ
เช่นโตโยต้าต้องการช่างยนต์เนี่ยสักกี่อัตรานะครับเราจะผลิตให้
อืมครับ ครับ
บริษัทที่ทางไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยต้องการช่างไฟฟ้าปีละกี่อัตรามาหาเราเราผลิตให้
ครับ ครับ
ให้ทุนเรามาเป็นทุนเรื่องของครุภัณฑ์เป็นทุนเรียนเป็นทุนให้เปล่าเลยก็ตาม
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้ลูกศิษย์ก็ไปทำงานด้วย
ครับ
อย่างนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องว่าได้ดีทั้งสองฝ่ายนักศึกษาก็มีความสุขที่สำเร็จแล้วเนี่ยมีการทำ
ครับ ครับ
ไอ้บริษัทห้างร้านที่ได้ก็เออดีแล้วครับว่ามาประกอบการร่วมกันอย่างนี้น่าจะเป็น เป็นวิธีทางที่น่าจะถูกต้องนะครับ
ครับผมจะรับแนวทางนโยบายกับวิสัยทัศน์ที่อาจารย์พูดถึงตรงนี้ไปเสริมต่อกับทางโตโยต้าด้วย แล้วก็ทางกลุ่มที่ผมสามารถตัดสินใจได้เลยคือกลุ่มบริษัท เอสโก Food ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารส่งออกนอกมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะฮะรับบุคลากรจำนวนมากและขาดมากด้วยฮะอาจารย์ พวกช่างก็ดีพวกสายงานทางคณะทรัพยากรธรรมชาติที่ตรงเลยฮะเกษตรที่ตรงเลยฮะอาจารย์นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เป็นแหล่งบ่มเพาะแล้วก็ไม่ต้องการให้เด็กนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับผมจะรับภารกิจตรงนี้แทนอาจารย์ด้วยนะครับเป็นการเชื่อมต่อภาคีร่วมกันท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสถานีมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามได้นำพาพวกเรามาสัมผัสกับผู้บริหารขององค์การซึ่งเป็นองค์การต้นแบบต้นน้ำเป็นสถาบันการศึกษาชื่อว่ามทรราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นรินทร์สุภิรัตน์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับและอย่างน้อยคือเชื่อว่าครั้งต่อๆไปผมอาจจะรบกวนอาจารย์
สายเกษตร ครับ
มาสัมภาษณ์ตลอดเลย
ครับขอบคุณครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็วันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะครับครั้งต่อไปเจอกันแน่นอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ